สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปไพ่เปรียบเทียบพลังงานคุณกับพลังงานเขานะคะ หัวข้อนี้ไม่ได้ทำมาแบบนานอยู่เหมือนกันนะคะ ที่เปรียบเทียบพลังงานเนาะ ฝั่งนี้เป็นพลังงานคุณนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นพลังงานเขา แม่หมอจะจะบอกว่าแม่หมอชอบสำรับไพ่สองสำรับนี้มากนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่แบบ มีความคล้ายกันนะคะ พลังงานคล้ายกัน แล้วก็มีความ เข้มเข้มขลังในแบบของเขาเองอะนะคะ แต่พลังงานเขาจะออกโซนตะวันตกจ๋าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ลายเส้นนี่คือสวยมากๆนะคะ พลังงานดีด้วยนะคะ ฝั่งนี้ของคุณเนาะ เราก็มาดูกันนะคะ เริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมล่ะ ฝั่งนี้เขานะคะ เอาล่ะ เรามาดูพลังงานฝั่งคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ณ เวลานี้ หกดาบ ไปไหนคะ เป็นพลังงานของการอยากหลีกลี้หนีผู้คนนะคะ อยากไปไกลๆ บางท่านอาจจะกำลังเดินทางนะคะ ไปที่ไหนสักที่ The Empress พลังงานคุณดีจังเลย คือ The Empress เนี่ยรู้สึกว่าแม่หมอจะเจอมา อืม ช่วงนี้ถี่ๆนะคะ โดยเฉพาะพลังงานคุณ เป็นพลังงานของความห่วงใยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ พลังงานคุณแม่นะคะ เป็นห่วงเป็นใยผู้คนจิตใจดีนะคะ เข้มแข็งแต่ก็คือไม่อ่อนแอ The Emperor คุณมีพลังงานที่ ยินหยางมากนะคะ แม่หมอจะบอกว่า ไพ่นี้เป็นไพ่คู่ เป็นไพ่คู่ที่ใหญ่มากๆ ถ้ามาเป็นพลังงานคุณแบบเนี้ย นั่นแสดงว่าคุณมีทั้งพลังงาน The Emperor และก็ The Empress นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณมีทั้งความเป็นผู้นำ แต่ก็ไม่ใช่เป็นผู้นำที่เอาแต่ใจนะ เป็นผู้นำที่ไม่ไม่ใช่แบบ ชี้ชี้แบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น คือไม่ใช่คนแข็งกร้าว แต่เป็นคนแข็งแกร่งนะคะ เรียกว่า มีมีทั้งบู๊ มีทั้งบุญ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ พลังงานดีจังอะ พลังงานคุณอะ เป็นพลังงานที่ ครบจบในคนเดียวกันนะคะ ก็มีทั้งความเข้มแข็ง มีทั้งความอ่อนโยน มีทั้งความเด็ดขาด แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ใช่คนแข็งกร้าวนะคะ มาเรามาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ พลังงานคุณโหดมากนะ ซึ่งมันดีมากด้วยนะคะ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ในขณะเดียวกันก็สามารถปกป้องคุ้มครองคนอื่นได้ด้วยนะคะ มีบุคลิกเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัว Justice พลังงานเขาดูเป็นพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ ณ ขณะนี้ คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงนะคะ ตรงไปตรงมา คิดแบบไหนก็พูดแบบนั้น พลังงานเขาตอนนี้นะคะ แล้วเขาต้องการความยุติธรรมด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญ คนนี้กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนเลย หรือไม่ก็ได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างในชีวิตเขานะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นในแง่ของการงานก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมาพร้อมกันอย่างเงี้ย Justice แล้วก็หนึ่งเหรียญ นั่นหมายความว่ามีโอกาสว่าเขาจะได้เลื่อนขั้นตามความสามารถ เรียกว่าโชคช่วย ไม่ใช่โชคช่วยสิ คือมันเป็น เป็นความยุติธรรมในสิ่งที่เขาควรจะได้นะคะ เป็นสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับมันนั่นเอง เรียกว่าเป็นพลังงานที่ก็ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดี พลังงานเขาก็ดีเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นความก้าวหน้าในวิชาชีพของเขาด้วยแหละ ดูทรงละ คนคนนี้นะคะ เขามีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจน และรู้สึกว่าเป้าหมายของเขาณวันช่วงนี้นะคะ จะก้าวหน้าไปได้เร็วมากๆ แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องงานได้รับข่าวดีเรื่องงาน ได้ก้าวหน้า ได้รับการโปรโมท แต่ถ้าเกิดคนนี้มีคดีความอยู่ เขาเองเนี่ยก็น่าจะเรียกว่าถูกปลดปล่อยนะคะ ได้รับข่าวดีนั่นเอง ถ้ามีเรื่องถึงโรงถึงศาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับเอกสารนู่นนี่นั่น ก็น่าจะเป็นข่าวดีของเขานะคะ พลังงานเข้ามาอย่างนี้นะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ โชคเข้าข้างเขาแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูฝั่งคุณ ว่าตอนเนี้ย คุณ คิดยังไงกับคนคนนี้ คือคุณมองเขายังไงนะคะ ในเวลานี้ ไพ่ออกมาก็จะเป็นไพ่ที่คุณมองเขานะคะ คุณมองเขาเป็นคนยังไงในตอนนี้ The Magician คุณมองเขาเป็นคนที่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของการ เจรจาค้าขาย เป็นคนฉลาด เป็นคนรู้จักพูด เป็นคนเอาตัวรอดเก่งนะคะ เรียกว่า คือเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งอะนี่คุณมองเขาอย่างนี้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่ใช่แม่หมอไม่รู้ด้วยนะ คุณมองเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่สามารถแบบ ควบคุมสถานการณ์ อะไรต่างๆได้ดี เป็นคนมีความสามารถหกไม้จริงด้วย ถ้าคุณไม่ได้มองแบบนี้ ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ แต่เนี้ยคุณมองว่าเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัว เป็นคนที่ ถ้าอยากได้อะไรต้องได้ แล้วเขา เขาเรียกว่าหิวโหยความสำเร็จมากๆนะคะ คนคนนี้ ชอบ ชอบที่จะได้รับการยอมรับจากผู้คนนะคะ คุณมองเขา เพจสวาน ในขณะเดียวกันก็เป็นคนแบบ เหมือน เหมือนคุณมองว่าคนคนนี้ มีความพยายามจริงๆนะคะ แบบเรื่องไหนที่คนคนนี้ไม่รู้เนี่ย เขาจะใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เลย ในสายตาคุณ เขามีความ ปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้เรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อืม คุณมองเขาอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วเขามองคุณยังไง อาจจะในเรื่องของการงานนิสัยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบคลั่งความสำเร็จนะคะ คลั่งการยอมรับ เขามองคุณยังไง อือหือ The Hangman คุณนิ่งเหรอคะตอนนี้ เหมือนคุณไม่ยินดียินร้ายกับสถานการณ์รอบข้าง เหมือนคุณนิ่งมากจริงๆนะคะ คือเขาไม่แน่ใจว่าความนิ่งของคุณเนี่ยมันเกิดจากคุณแบบ ยอมจำนน ไม่อยากจนไม่อยากจะทำอะไร หรือคุณรู้สึกว่า ทำไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ คือแฮงแมนคือคือเฉยจริงๆ นิ่งจริงๆ ต่อทุกสถานการณ์นะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะเจออะไรคุณก็แบบ ปล่อยละนะคะ เจ็บก็เจ็บ มันจะโดนอะไรก็ตามนั้นนะ จะเป็นคนอย่างนี้ เขามองคุณนะ มันคุณนิ่งมากอะ นิ่งไม่อีนังคังขอบอะไรใดๆนะคะ คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า โอ้ หนึ่งถ้วย แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ใจดี ดูมีพลังงานของความอ่อนโยนนะคะ เขามองคุณเป็นคนแบบนั้น คือหัวใจคุณต้องเป็นหัวใจที่อ่อนโยน แล้วก็มีความรักให้กับ กับคนรอบข้างอ่ะ คุณเป็นคนใจดีนะคะ สองถ้วย เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความ ความรักที่ ที่ดีให้กับคนรอบข้าง เป็นคนที่มีรักดีๆให้กับคนอื่นนะคะ ทั้งหนึ่งถ้วย ทั้งสองถ้วย เขามองคุณดีมากนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะแบบ ไม่อีนังขังขอบอะไรใดๆนะคะ กับชีวิต ใช่ไหมคะ อืม คือสองถ้วยมันไม่ใช่เป็นความรู้สึกนะคะ แต่เป็นการที่เขามองคุณนะ คือสองถ้วยมันเป็นความรัก ความปรารถนาดีให้กับ ให้กับ ทุกคนนะคะ ที่เข้าหาคุณ ที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณ ที่อยู่ใกล้คุณ คุณเป็นคนที่รักใคร รักด้วยหัวใจที่แบบ ด้วยหัวใจที่อ่อนโยน รักด้วยความจริงใจนะคะ เขามองคุณอย่างนั้นนะ มองดีทีเดียวเชียว อ่ะ แล้วเขา แล้วคุณคิดยังไงกับเขา คุณคิดยังไงกับเขา โอ้ เก้าไม้ อู้ อืม ห้าดาบ ความคิดระหว่างคุณกับเขา แปดถ้วย มันก็พ้องกันทีเดียวเชียว คือคุณมองว่าคุณกับเขานี่มันเป็นไปได้ยากแล้วแหละ มันมีกำแพงกั้นนะคะ เหมือน เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมี ความพยายามและความอดทนจนสุดท้ายอ่ะ มีกำแพงอะไรบางอย่างนะที่กั้นระหว่างคุณกับเขา คือเหมือนอดทนบางอย่างกันมานานมากๆ จนจะให้อดทนต่อก็อดทนได้นะ แต่คิดว่า ต่างคนต่างไม่เปิดใจแล้วอะนะคะ ห้าดาบออกมา ยืนยันว่ามันมีการยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ละ แปดถ้วยหันหลังให้นะคะ ไปแล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่ายังมีความรู้สึกอยู่ไหมก็มีนะคะ พอก็ยังพกถ้วยไปด้วยหนึ่งถ้วยนะคะ ถึงจะหันหลังให้แล้วก็ตาม มันจบแล้วเนาะ มันเหมือนหันหลังให้กันละ แล้วมันก็มีกำแพงอะ เข้าไม่ถึงกันแล้วนะคะ สิ่งที่คุณคิดกับเขาอะ คือคุณมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ละ มันคงจบแล้วนะคะ เลือก มันมีการเลือกและตัดสินใจที่จะเดินไปละ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ ความคิดของคุณนี่ไปในทางเดียวกันนะ ค่อนข้างชัดเจน ว่ามันมีการหันหลังให้กันละ เขาคิดยังไงกับคุณ The Empress คุณนี่เป็นคนน่าจะเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ น่าจะช่วยเขาเยอะมากๆ น่าจะเป็นคนที่อ่อนโยนสุดๆไปเลยดูทรงแล้วนะคะ ในสายตาคนคนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ โอ้ The Empress The Sun คุณคือแบบ พระอาทิตย์ในชีวิตเขาเลยนะ อยู่กับคุณแล้วมันสดใสนะคะ แค่ The Empress กับ The Sun เนี่ย ใบที่สามมาแทบจะไม่มีผลอะไรแล้วนะคะ เพราะเขาคิดกับคุณแบบดีมากจริงๆ โอ้ Nine Wands คุณเป็นคนที่มี passion อะไรบางอย่างค่อนข้างชัดเจน มีความเป็นคนที่ชัดเจนในความต้องการของตัวเองนะคะ เป็นคนกระตือรือร้น เป็นคนมีพลังงานที่จะทำนั่นทำนี่ตลอด เขาคิดเกี่ยวกับคุณ คุณเป็นความสดใสนะ คุณเหมือนเด็กอะ่ะ อืม เหมือนเด็ก เหมือนคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยู่เสมอนะคะ แต่ด้วยความที่มันเป็นพระอาทิตย์ แล้วมันก็มี ไฟนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี ความร้อนแรง ในเรื่องของอารมณ์นะคะ มันเหมือนกับว่า ถ้าอยู่ใกล้กันน่ะ มันก็จะร้อน มันก็จะแผดเผาอยู่พอสมควรนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ไกลกันเนี่ย มันก็จะ มันก็จะห่างนั่นเองนะคะ แต่ด้วยความเป็น The Empress คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ การมีอยู่ของคุณน่ะ มันก็ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจมากกว่านะคะ เพียงแต่ก็ไม่ได้อยากอยู่ใกล้ขนาดนั้นนะคะ เรียกว่า ขอไปอยู่ในระยะที่มันปลอดภัย สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะคะ เหมือนเขาเทิดทูนคุณไว้ตรงจุดไหนสักจุดน่ะ ที่ที่รู้สึกว่าอะแสงคุณมันจ้าซะเหลือเกินนะคะ ก็จะไม่เข้าไปใกล้มากนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบ มี เป็นคนที่มีพลังงานล้นเหลือนะคะ คือต้องการอะไรก็ชัดเจน แต่มีความแอบอารมณ์ร้อนอยู่นะคะ ในความเป็นคนใจดีของคุณน่ะ เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บุคลิกคุณคุณน่าจะชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เหมือนเป็นแสงสว่างสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณน่ะ คุณต้องเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแน่นอน เป็นคนที่เห็นคนอื่นลำบากไม่ได้ ชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเหลือสัตว์เป็นอะไรอย่างนั้นน่ะ ดูทรงคุณแล้วนะคะ คือพื้นพื้นเป็นคนดีนั่นเองเนาะ มาดูความคิดเขาแล้วเรามาดูความรู้สึกกันดีกว่า อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ แม่หมอเปิดฟังเขาก่อนดีกว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ สี่เหรียญ The Emperor มาทำไมเอ่ย มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ ทั้งสี่เหรียญแล้วก็ The Emperor เนี่ย มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีความอยากควบคุมให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ Judgment จริงด้วย คือเหมือนเขาอยากให้คุณเป็นอย่างที่เขาต้องการ คืออยากควบคุมความรู้สึกนั่นเองนะคะ ค่อนข้างชัดเจน คือชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ อยากให้ทำตามแบบที่เขาต้องการ อืม เป็นเช่นนั้น คือความรู้สึกค่อนข้างชัดเจนด้วยนะคะ เนี่ย เท่านั้นเลย <laughs> อยากควบคุม ซึ่งเอาจริงๆมันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวมากนะ ที่เหมือนเราอยากจัดการควบคุมหรือกำกับความรู้สึกของอีกฝ่ายให้เป็นอย่างที่เราต้องการนะ เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่มันก็ไม่ดีนั่นแหละ คือมันมันก็มีความรู้สึกดีอยู่ในนั้น แต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกที่อยากควบคุมแบบนี้ มันก็ไม่ดี งงไหมคะ อ่ะ ไม่งงหรอกเนาะ มันเหมือนคน คนที่เรามีความรู้สึกลึกซึ้งต่อกัน รักกันนี่แหละ อ่ะ คนในครอบครัวก็ได้ หรือเพื่อนก็ได้ หรือคนรักก็ได้นะ ที่เราอยากจะให้เขาแบบเป็นไปอย่างที่ ที่เราอยากให้เป็นอ่ะ เออ มันมีความคาดหวังอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ธงแดงมากๆ <laughs> โอเค เรามาดูฝั่งคุณดีกว่า ความรู้สึกของคุณนะ ณ เวลานี้เป็นอย่างไรบ้าง The Hangman Hangman คือ เหมือนถูกฟีดเอาไว้อะมันถูกแช่แข็งอะเนาะ หกถ้วย คุณมีความผูกพันนะ ความรู้สึกของคุณ คุณมีความผูกพันกับเขาแน่ๆนะคะ แล้วมันก็เป็นเช่นนั้น เหมือนความรู้สึกนี้มันถูกแช่แข็งนะคะ คือแช่แข็งที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้พัฒนา แต่มันก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปอะ เหมือนมันถูกแช่แข็งอยู่อย่างนั้น รักก็รักอยู่อย่างนั้น เสียใจก็เสียใจอยู่อย่างนั้น เศร้าก็เศร้าอยู่อย่างนั้น มีความหวัง ก็มีความหวังอยู่เท่านั้นนะคะ ไม่ ไม่ได้มาก ไม่ได้น้อยลง คือมันเป็นความผูกพันที่ไม่ได้ไปหน้ามาหลังนะคะ เท่าเดิม แต่ก็ไม่หายไป โอ้ เจ็ดดาบ เป็นความรู้สึกที่จะบอกใครก็ไม่ได้ด้วยค่ะ จะพูดออกไปก็ไม่ได้ จะแสดงออกไปก็ไม่ได้ บางทีเป็นความรู้สึกที่ต้องแบบเก็บเงียบ เก็บเงียบแบบเงียบๆจริงๆนะคะ บอกใครไม่ได้เลย เก็บไว้คนเดียวนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ ความรู้สึกคุณ มันมีความผูกพันแหละนะคะ แต่มันเป็นความผูกพันที่ อย่างที่บอกนะคะ ทำอะไรไม่ได้ ผูกพันก็แค่ผูกพัน รู้สึกก็แค่รู้สึกนะคะ ก็เท่านี้เอง ได้แต่เก็บไว้คนเดียว เก็บไว้ในใจ พูดก็ไม่ได้ บอกใครก็ไม่ได้ ความรู้สึกคุณณขณะนี้นะคะ โอ้ ใต้สำรับของคุณเป็นสามดาบนะ ใต้สำรับเขาเป็นอะไร คิงดาบ ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความคิดและก็เหตุผลนะคะ เหมือนใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกในใจจริงๆอะนะคะ ใช้ความคิด ส่วนคุณเนี่ย คุณใช้ความรู้สึกจริงๆ ทำไมคุณ อืม คุณโดนเขาทำร้าย ใช่ไหมคะ มันเป็นสามดาบที่ถูกทำร้ายสุดๆไปเลยนะคะ ถูกทิ่มแทง เจ็บแหละนะคะ แต่ก็อดทนอยู่ อดทนได้ด้วย อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่หมอว่าคง คงดูมากไปกว่านี้ไม่น่าจะดีแล้วนะคะ เนาะ คืออย่าอยากรู้เลยว่าเขาจะ take action อะไรไหม ดูจากพลังงานแล้วไม่น่านะคะ คุณก็ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเราเบรกกันไว้แค่นี้นะคะ โอเค เสียงแม่หมอค่อยๆกระซิบลงเบาลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ